Yes, but I would like to see what you taste, Missus Peter. And keep an eye out for anything that you used to us.
สวัสดีครับทุกคน
ไม่ใครขึ้นเลยอ่ะ
ตอนนี้นะครับเรากำลังจะไปที่ร้านต่อเตี๋ยว
จริงครับ
เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่เราไปกินบ่อยมาก
วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษอีกท่านหนึ่งนะครับ
คุณ
เป็น
สวัสดีครับอย่าเพิ่งดี
คุณเซนครับ
คุณบีเนียนแอร์นะครับ
เป็นง่ายๆไปพี่เซนครับ
อ่า
นี่ไปดูได้ในเพจ
ก็
Facebook นะครับเพราะว่าพี่เขาสอนภาษาอังกฤษ
ก็คือเขา ใช่เขาสอนสอนดีมากครับ แต่ว่าคิดค่าเรียนแพงไปหน่อยก็เลยไม่มีใครเรียน
เอา
อันนี้จริง
ไม่เป็นราคากันเอง
อ๋อ
อ๋อ
คอร์สเท่าไหร่ครับ
ชั่วโมงละพัน
โอเค
โอ้ชั่วโมงละพันกูไม่เรียนเราจะมีแขกรับเชิญเพิ่มขึ้นมาอีกคนหนึ่ง
เอา หลายคนจัง
อะไร อะไร
อ้าว
มันไปแล้วใช่ไหม
มึงมึงขับมาถึงไหน
แล้วสรุป
จะไปเติมน้ำมันรอเนี่ย
แล้วสรุปโดนทิ้งนะครับ
ตั้งหลังไหนนะ
น้ำมันจะหมดแล้วเนี่ย
ทางจอดรถ
นี่หล่อเจ้ง
ตอนนี้นะครับเรากำลังจะออกไปเติมน้ำมันก่อนไปร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ วันนี้เรามีสองแผนนะครับ ก็คือเราจะไปมึงรัดเข็มขัดดิเพื่อน
คาดเข็มขัด
อีกแล้วเหรอ
มึงมึงก็รู้ว่าพี่โตเป็นไง
เออพี่ตัว
พี่โตแม่ง
เชลิฟู
แล้วกูหาที่ติดไม่ได้ด้วยซ้ำ
มันจะอ้วกเลยอ่ะ
เอา
เอ้า ไม่เป็นไรอ่ะ
นั่นไม้
พอดีได้คอนเทนต์
เวียนหัว
บอกเลยดีได้คอนเทนต์มาดีล้างรถให้กูด้วย
กูเอล
อ้วก
มีถุงไหม
อ่าเราเรามีสองแผนนะครับ วันนี้คือเราไปกินข้าวเสร็จเราก็จะไปซ้อมซ้อมบทละครนะ เพราะว่า เรามีเขาเรียกอะไรนะ final final examen ปะ
จริงครับ
ใช่ครับ
assignment
Examination
นี่อ่ะต้องต้องต้องให้คนนี้ระบายไอ้ระบายอะไรวะ
yeah
ต้องให้คนนี้บอกครับว่าเราจะไปทำอะไรกันบ้างครับ
เราก็จะไปกินก๋วยเตี๋ยว
โอเค นั่นแหละครับ อ่ามาต่อไปที่คุณอันดูครับ แล้วทีนี้ เราวันนี้เรามีแผนที่จะไปทำงานอะไรบ้างครับ
เรา เราเรามีแผนจะไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ แล้วก็แล้วไอโอ้ยอ่า take me take my horse
โอนเช้าโล
โอเคโอเคเอาจริงจังจริงจังสาระ
โอเคโอเคโอเค
เราจะไปซ้อมละครครับละคร
เดี๋ยวขอตบตารับเต่า
เป็น จริง อันนี้จริง
เอาเอาเอาจริงครับ คือวันนี้ใครที่ติดตามช่องคุณหลังอยู่ตอนนี้ครับ ถ้าเกิดคุณ
ใครที่รีพอร์ต
ถ้าคุณดูคลิปแล้วไม่รู้เรื่อง แสดงว่าปกติครับ แต่ถ้าตอนไหนคุณดูคลิปรู้เรื่อง คุณควรไปพบจิตแพทย์ครับ นั่นเลย
แต่ว่าเพื่อนแบบอันดูนี่ควรรักษานะ
อันนี้จริง
รัก
เพราะว่าถ้าปล่อยไปทำไม
อันนี้จริง เอา
ต้องรีบรักษา
แรงจัง แล้วสรุปกูคุยแต่กับคนดูกูไม่คุยกับเพื่อนแล้ว
เออ
แรงมาก
โอ้ยแต่ว่าวันนี้ก้อนเมฆสวยสวย
ไป เราไปเจอกันอยู่ร้านเลยนะครับ
แล้วก็ไอ้หลังก็
เป็นไงไปดู
ลืมเติมน้ำมันนะครับแล้วก็ต้องวนรถกลับมา
ลืมเติมน้ำมันเมื่อกี้
ตอนนั้น นี่เติมแต่ อี ยี่สิบ
เฮ้ยเดี๋ยวอะไรวะน่ะ
ยี่สิบแป๊บเดียวหมดแล้ว
นี่เติม E ยี่สิบเอ็ด
เฮ้ยเครื่องบินเหรอ โอ้ไอสัตว์เงาสะท้อนในกระจกอีควาย
เขาปิดถังให้ยัง
ปิดยัง
ปิดแล้วไม่ปิดมันก็เตือนเด้
โอเคครับ
เขายังไม่เปิดด้วยซ้ำ
เอาแล้วมาเติมมึงไงวะน่ะ
ภารกิจภารกิจเรา
ไม่ได้เติมแต่ว่าโอน
สำเร็จลุล่วงไปแล้วคือได้เติมน้ำมันเรียบร้อย
โอเค ต่อไป
เมื่อกี้ ต่อไปครับสถาน
next station
Is
นี่โรง พยาบาลวาริน
shall we talk about it?
ก็ช่วงโควิดที่ผ่านมาแม่งโคตรหาเลยแต่แต่แต่ไม่ติดโควิดนะ
อ้าวกูติดกูติด
อ่ะดูมึงติดปะ ติดติดโควิด
ไม่ อ่ะ
อ่าแล้วแล้วเซนล่ะ
ไม่ไม่ไม่
ไม่ติด
ไม่ตรวจ
อะไรอยากเข้ากล้องหรือเปล่า
ไม่ครับไม่ครับ เป็นหลังกล้องก็พอ
สูตรเดิม
ร้านยังไม่เปิด
ร้านยังไม่เปิดจ้าแต่เข้ามาแล้ว
สูตรเดิม
เสิร์ชเดิม
ร้านร้านยังไม่เปิดนะครับตอนนี้นี่ถ่าย
นี่
เดี๋ยวเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังจังจัง
อ้าว วันนี้กินวันนี้คุณ
ชื่ออะไรอ่ะ นี่นะครับเจ้าของร้าน <laughs> เรายังไม่ลง YouTube เลยเนี่ย
และข้าว
เนี่ยเอ็กไนตี้นี่รอเลย
นี่
มีเมนูให้เลือกกินเยอะมากครับ เนื้อหมานี่ละ อ๋อผมล้อเล่นนะไม่ใช่เนื้อหมาอันนี้นะครับผมทำอันนี้มาจากห้องนะครับแต่ว่า
บ้านสวน
แม่งเย็นอะไรอย่างเงี้ย
เจ้าของร้านโวยวายอะไรอะ
ไม่เป็นไรวะ
เอไม่ใช่มิ้น
นี่
กินน้ำเปล่าพี่กินโมฮิโต้ ค็อกเทลปะ โมฮิโต้โมฮิโต้ ต้องกินจนหมด
โอเคตอนนี้เราถึงครึ่งของการกินแล้วนะครับ ผมลืมถ่ายผมลืมถ่ายนะครับแต่ไม่เป็นไร ความอร่อยมันก็คือความอร่อยเว้ย
เออ ขยายความอีกที
จริงอันนี้คือต้มเล้งอันนี้ก็คือตุ๋นเมนูตุ๋นครับอร่อยมากใครอยู่มาวันมาลองได้
semicolon
ไม่คำเดียว
อร่อยมากอิ่มแล้ว
ก็ก็ก็อย่าพูด
เปิดยังไม่เปิดสอนเลย
ไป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 
ยังไม่เปิด
ไปดูตอนจ่ายตังค์กัน
ไม่เปิดเลยเหรอ
เปิด
เอาขอหนึ่งคำเปล่า สำหรับเปล่าสมาร์ท
อีหยังสิเซ่สิบ่เซ่ มันเป็นแนวนี้เริ่มเขาหูเนี่ย
อ๋อไม่ไม่ไม่เจ้าของร้านทำถูกแล้วที่ฟังไม่รู้เรื่องเพราะว่าถ้าถ้าถ้าฟังรู้เรื่องนี่แปล
เออนี่ถูกแล้ว
เออ
นี่เด้อสี่สิบห้า
นี่นี่นะครับนี่
อยู่อยู่น้ำกันอยู่วันแนวนี้ล่ะ
นี่ให้ดูหน่อยมีอะไรมีอะไรบ้างมีอะไรให้กินบ้าง นี่มีอะไรให้กินแต่กูไม่กินครับ
อันนี้อันนี้เข้ามาถ่ายเฉยๆแล้วก็กลับ
เอาเอาน้ำเปล่า
นี่นี่
รอจบ
รีวิวร้านครับ
เปลี่ยนชื่อให้เข้ามาเลย
อาหารเนี่ยคือแบบ กินร้านข้างๆน่าจะอร่อยกว่า
<laughs>
พูดเล่นครับพูดเล่นพูดเล่น
เฮ้ยฝนเริ่มมาแล้วอ่ะ
พูดเล่นพูดเล่นเราต้องมากินนะครับร้านต่อเตี๋ยวอร่อยครับ
เอง
อร่อยให้หก
สกปรกให้เต็มเลย
ผมให้สิบเอ็ด เต็มห้าอายุเก้าสิบห้ามขี่ผ่านแล้ว
<laughs> แล้วแล้วคนพี่อายุเท่าไหร่ครับ
สิบครับสิบสอง
สิบสอง
หาเพลงเข้าบอลเราเลยก็ได้
บวกหกสิบ
ไหนไหนแพนแพนไปร้านต่อเตี๋ยวนี่แพนไปร้านต่อเตี๋ยวจำไว้นะครับอย่ามากิน
เนี่ยครับ เอา
ค่าเข็มขัด
ไม่ จำไว้ให้มากินนะครับให้มากิน
เดี๋ยวกูโดนด่าอีกกูคาดเข็มขัดก่อนไอ้เฮียนี่ด่ากู
ร้านต่อเตี๋ยวแซ่บจริงแซ่บจริงแซ่บจริง
เออ
ซับจริงแมนชั่น
อร่อยจริงครับอร่อยจริง
จริง เอาไปเดียว Do you feel the sun อ๋อไม่ใช่เหรอ
อ๋อไม่ใช่
เอาขาตั้งยาย
ขาตั้งครับ ไม่เดี๋ยวแกล้มไหม
ไม่เขาจะล้มเพราะมึงร้องใส่เขานี่แหละ
เออ ได้เสีย
ถึงแล้วนะครับตอนนี้เราก็ถึงที่แกนปลาคาเฟ่ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องถ่ายสองกล้อง
ใส่สองกล้องเลยเหรอ
สองกล้อง
ไอ้เหี้ย
อาคาเฟ่ซึเมมาซอ
อะไรนะครับเมื่อกี้ผมแปลว่าอะไรนะครับ
อ้าวพื้นที่เต็ม กูโดน
แกงแกงโฮมี่
เมื่อกี้กูเจออาจารย์แดงมาว่ะ
อันนั้นกีตาร์
จริงจริงจริงอาจารย์
จริง อาตาเอตัวเอง
นี่เขา เข้าภาษาอังกฤษแล้วจ้าเดี๋ยวนี้ เราซับแต่ของ
ชื่อชอ
ตาเอใช่ไหมครับ
แคนเฮลแคนเฮล คือจะอะไรนะ
อะไร อะไร
อุบัติเหตุ
เอซิเดนมาเขาขอพูดบทตัวเองก่อน
สิ่งที่สำคัญในการแสดง
อ่าซ้อมละครกันแล้วนะครับ อ่าตอนนี้ก็มีเซนแล้วก็นีออน แล้วก็ไอโอมอยู่ในกล้องนี่เดี๋ยวให้ดูจากกล้องเนี่ยตากล้องนี่รอไปอีก แล้วก็เพื่อนกูอีกสองคนอยู่สามคนอยู่ไหน
โน่นมันอยู่ด้านในนู่น
เอาบอก
เข้าไปด้านในแล้ว
ป่ะป่ะป่ะเราไปดูภายในกันครับแต่เราไม่บอกว่านี่คือคาเฟ่อะไร เอาเชิญครับตากล้อง ไปไปไป Yeah. Somebody. นี่แล้วซับมาดิเอาสิเอามอกะตอนนี้นะครับ เราไม่สั่งน้ำนะครับ เพราะว่าเราไม่มีตังค์
มามามาสั่งมา Try this.
เฮ้ยมาชิมหน่อยชิมหน่อย
เดี๋ยวโฟมา
She call me Alfie
เอาหมาไอ้เหี้ย
<laughs> โอเคนะครับทุกคนแล้วตอนนี้เราก็จะมาซ้อมกันแล้วนะครับ เพราะว่าเฮียเดี๋ยวเพื่อนด่ากูเฮียถ้ากูไม่ทำอะ <laughs> โอเค
เอาละครับ
ไปดูบรรยากาศการซ้อม
บรรยากาศ
ไปดูบรรยากาศการซ้อมกันครับ ไป
แฮ่
ปุ๊บอืม
มาลองเดินมาแล้วกันลองเดินมาคู่กัน
อ่าเดินเดินไปด้วยกันเหรอ
มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววางนี้เอา
มาแล้วกูอยู่
อ่าก่อนเนี้ย
นี่วางนี้
เป็นนายฮิวกูต้องอยู่กับมึงไหม
ไปอยู่ไปอยู่ตรงโต๊ะไปอยู่ตรงโต๊ะ
A few moments later.
ไม่เอาใหม่
ดู
No,
ไหน
I don't mean anything.
ทำ
เอาเสื้อของใคร
โอเคครับตอนนี้ ผมก็ซ้อมเสร็จกันไปที่เรียบร้อยแล้ว
ไม่ ทำทำไมเตยอันนี้เสื้อใครเสื้อเตยปะ
จริงๆก็ซ้อมกันคร่าวๆนะครับเราจะอ่า present กันวันศุกร์อ่าเราไปขึ้นรถกัน
เสื้อใคร
ลองไป
ไปไปกลับเราจะไปส่งเพื่อนกันนะครับ ตอนนี้ส่งให้พวกคนแก่
<laughs>
ส่งให้โอมเลย
เอ้า
ส่งไอเซนนะครับ Mm, I guess we go upstairs first and then go out of a barn and around there. Hmm. You convinced that there was nothing important here, nothing that would point out any motive.
Nothing here but kitchen things.
Hmm. Yes, I yes.
Oh, her food in the fridge. She worried about that bread was so cold. She said, fire go out, her just break.
Well, can you beat the woman held for murder and worrying about herself?
I guess before too, she may have more serious than herself to worry about.
Well, women are used to worry over trifles.
And yet, before there was, what would you do without ladies? Hmm. The details.
Not much of a housekeeper. What do you say, ladies?
There's a great deal of work to be done on a farm.
Mm-hmm. To be sure.
Yeah.
Um, I know there are Dixon Country farmhouse which not have such a roll towel.
Those towels get dirty awful quick.
Mm.
Men's hands aren't as clean as they might be.
Mm. Ah, ah. Loyal to your sex, I see. But
Mm.
oh, you and Mister Wright were neighbors. I suppose you were friends too.
I've seen, I've not seen much of her of late years. I've not been in this house more than a year.
Why was that?
You didn't like her?
I like her all well enough. Farmers' wives have their hands full, Mister Henderson. And then
Yes?
it never seemed a cheerful place.
No, not cheerful. Hmm, I shouldn't say she had a homemaking instinct.
Oh, well, I don't know as right hand either.
You mean that they didn't get on your well?
No, no. I, I don't mean anything, but I don't think a place be cheerful for John Wright being in it.
Hmm, I'd like to talk more of that a little later. Hmm, and I, I want to get the lay of upstairs now.
I support anything, Missus Peters. Is be all right? She wants to take some clothes for her, you know.
Mm.
And I feel there's nothing electing such a hurry this year.
Yes, but I would like to see what you taste, Missus Peter. And keep an eye out for anything that you used to us.
Yes, Mister Anderson.
Mm.